สบายด
สวัสดีครีับ
มินตาสาวลูกติด
พ่อใหญ่สัมฤทธิ์ปู่กับหลานน้อย
ติดพ่อใหญ่คือเก่าเด้อมื้อนี้
<laughs> ติดติดกันเลยมื้อนี้ วันนี้เราจะมา
มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดเสฉวน
เมนูเสฉวนพร้อมแล้วครับนี่เห็นไหม
ของฝากมาจากเมืองลาว
ของฝากเมืองลาว
อันนี้ก็ส่วนผัก
นี่
มีผักบุ้งผักกาดขาว ตีนไก่ ลูกชิ้น เห็ด
เห็ด
เต้าหู้เส้น
เต้าหู้เส ครับ
แจ่วมีสองอย่าง แล้วแต่คนสิใส่จักอย่างก็ใส่เนาะ
อันนี้เดินทาง
ใส่แต่สูตรเดียวก็ได้
เดินทางไกลมาจากไชยบุรี
จากสปป.ลาว ไชยบุรี
บ่แม่นซื้อมาบ่ซื้ออยู่แถวด่านพร้อมซื้อมาจาก
บ่ เราซื้ออยู่
ตลาดไชยะ
จากตลาดไชยะของมินตานี่แหละ
<laughs>
เพราะว่าอยู่ตลาดไชยะมันจะถูกกว่าพี่น้อง
อืม
มา
มาเฮ็ดกินกันนะครับ
เราเฮ็ดเสฉวนกินนำกัน
เดินทางมาไกลสะพายข้ามโขงมานะครับผมพี่น้อง
แม่น ของฝาก
มามาจวดกันเลย
ของฝากข้ามโขงพี่น้อง <laughs>
<laughs> ของฝากจากอ่า แดนไกลกับบ่ไกลปานใดดอกเนาะ
อืม
เมื่อเดียวก็ฮอดอ่ะมาลุยกันเลยครับ
มาเราเฮ็ดเสฉวน เราจะใส่แจ่วสองอย่างเด้อพี่น้อง มีแจ่ว
แจ่ว อ่า
แจ่วยกโป้ แจ่วปลา มีแจ่วกุ้งอีกพี่น้อง
แจ่ว มีแจ่วกุ้งแต่ว่า
แม่น แจ่วกุ้งมินตาบ่ได้ซื้อมา
ซื้อมาสองอย่าง
เราซื้อมาสองอย่าง
ใส่แจ่วสองอย่างนะครับโอ้กินสองเท่ากินสองคนนะครับ
แม่น แม่นมา
อันนี้
เราจะมาลุย
อันนี้ ลุยๆกันเลยนะครับ อันนี้
อันนี้ใส่แจ่ว
ใส่ใส่ใส่ละครึ่งมันบ่
แม่น ใส่อย่างละครึ่ง
โอ้มันเป็นก้อนใหญ่ได้ใหญ่เลยครับถุงน้อยๆถุงน้อยๆแต่ว่าอยู่ข้างในมันใหญ่
แม่น ถุงน้อยน้อย เราใส่ครึ่งหนึ่ง ใส่ครึ่งหนึ่ง
ใส่ครึ่งเดียวโอ้เบิ่งเครื่องคักๆครับพี่น้อง
อืมมีตีนไก่
อันนี้เป็น
มีลูกชิ้นเด้มื้อนี้น่ะ
ตีนไก่กับ ลูกชิ้นไส้กรอกนะครับ
แม่น
เห็ดเข็มเห็ดเข็ม
เราจะมาเปิดไฟ
เอ่อเต้าหู้แล้วก็อันนี้เป็นผัก
ผัก ผักกาดขาวแล้วก็ผักบุ้ง
ผักกาดผักกาดขาวกับผักบุ้ง
แม่น เมื่อวานนี้ฝนตกหน่อยเดียวนึงเนาะ
อ่าลมแห้งนะ
แม่น
อ่าป้ายป้ายโฆษณาอยู่แถวข้างถนน
ร้อนร้อนเดะ
ล่มล่มหลายจุดนึงครับ น้ำเอ่อน้ำขังข้างถนนอยู่เด้
บ่
ก็สงสัยจะเป็นช่วงเรานอนหลับ
แม่นบ่
แม่น
มาใส่แจ่วนี่ เฮ็ดได้สองรอบอยู่เดะ
อืมได้ได้ได้เฮ็ดสองรอบนะ
เฮ็ดสองเทื่อก็ได้เดะ มื้อหน้าเฮ็ดอีกก็ได้อยู่เดะ
เส้นนี่ครึ่งกิโลใส่เบิ่งเอิ้นห่อใหญ่ๆห่อใหญ่ๆทั้งอันข้างในมันส่ำกันบ่
มีส่ำนี้
อ๋ออันนี้ห่อน้อย
อันนี้เป็นคนอย่างละแบบ
ๆโอ้อย่างละแบบอันนี้เป็นแจ่ว
มันบ่คือกัน
เหมือนพริกเผาเนาะนี่เนาะ
แม่น เหมือนพริกเผา
อันนี้เป็นก้อน
แม่น
โอ้อ่าใส่ลงไป
อุ้ย เราจะมาใส่
อันนี้แจ่วแจ่วแจ่วยกโป้อยู่ข้างในก่อน
แจ่วนี่พร้อม อ่ะ แม่นใส่แจ่วยกโป้
ให้แจ่วมันอันละลายก่อนเนาะ
แม่นแล้ว
แล้วก็มาใส่แจ่วไอ้แจ่วปลาบ่
เราจะมาใส่แจ่วนี่ แจ่วปลา
แจ่วปลา
แจ่วปลาอยู่ด่านเขาขายถุงละห้าสิบบาทเด้อพี่น้อง
ห้าสิบบาท
แม่น เขาขายห้าสิบบาท
ค่าค่าไอ้รถเนาะ ค่ารถมาไกล
แม่น เพราะว่าเขาเช่าพื้นที่มันแพงว่าซั่น แล้วก็แจ่วอันยกโป้มันก็ สาม สามสิบบาทเนาะ
สามสิบบาท
แม่นเรามาใส่ตีนไก่
อยู่อยู่อยู่ด่านมันอันใส่จั่งใดโอ้อันนี้ของแซ่บครับพี่น้อง
ใส่ตีนไก่เด้อพี่น้อง
นี่นะของแซ่บ
กินให้แซ่บนอนให้หลับ เอาบ่เนี่ย
บ่ได้แล้ว <laughs> ถ้าผู้ใดบ่จำเป็นปอบเด้นี่ โอ้อันนี้เฮาใส่บ่เบิดบ่เฮาจะใส่ตู้เย็นไว้บ่ หรือว่าใส่เบิดเลย
อืม ใส่หมดก็ใส่
บ่กิน
โอ๊ย
นานผู้เฮ็ดก็
โอ๊ยตายบ่เนี่ยเอาไปเอาน้ำก่อน มาใส่น้ำเด้อพี่น้อง
โอ้โหกิน ฉุนมาก
เราใส่หมดเลยแหละตีนไก่นะ บ่จงไว้มันดอก
ใส่เบิดโลด เออ
ซื้อมาห้าสิบบาท
กินใน มันไอ้นั่นเหลือกินค่อยว่าอิ่มเนาะ
แม่น
อืมเบิ่ง
มึงไหมเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
ครับพี่น้อง ตีนไก่หลายๆ
เพิ่นจามเพิ่นไหม ซื้อมาห้าสิบบาท
โอ้หอมครับ
ตีนตีนบ่ใหญ่ตีนน้อยๆ
ตีนไก่นี่เฮา
ก็เลยบ่บ่ตัดซ้ำตัดตัดแต่เล็บมัน
ตีนตีนไก่นี่เฮา เฮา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 ไปลวกน้ำเฮาต้มน้ำมันสุกแล้วเนาะ
แม่น
คือสุกแล้ว ก็แค่รอรอน้ำเดือดก็มันจวดได้บ่
มาเด้อ เบิ่งเด้ออาหารเช้านี้
โอ้โห
เดี๋ยวจักหน่อยเราก็มาใส่ลูกชิ้นทีหลังเนาะ
ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่อ่าเส้นใส่หยังลงไป
เพราะลูกชิ้นมัน เปื่อยไวอยู่แล้ว ถ้าเราเอาเอาแจ่วแต่อย่างเดียวนะมันมันจะ คนละรสชาติ
คนละรสชาติเลยบ่
แม่น
ถ้าสองสองอย่างสองอย่างผสมกัน
แม่นสองอย่างผสมกัน
แจ่วจะมีแจ่วนี่นะครับผมเนาะเอิ้นเอิ้นว่าแจ่วปลา
แจ่วปลาแจ่วยกโป้
แล้วตัวนี้ตัวนี้เอิ้นว่ายกโป้ก็คือมีกาคนยกโป้นะครับ
แล้วก็มีแจ่วกุ้ง
มีมีอันหนึ่งอีกแจ่วกุ้งแจ่วอันที่สาม
แม่น
แต่มื้อนี้เราใส่สองอย่างซุมนั้นก็จะใส่
นั่นแหละ
ใส่ตู้เย็นไว้เพราะว่า
แม่น บ่มียางมัดแล้วเด้พ่อใหญ่เอ้ย
อ่า เสฉวน เดี๋ยวเอาแม็กเย็บเอา
บ่
เสฉวนยังเต้าหู้ยัง
แม่น
อ่ะตอนนี้ก็รอน้ำเดือดเนาะ
แม่นรอน้ำเดือดก่อน มาบัดนี้เราก็ใส่เส้นใส่เต้าหู้น้ำก็ฟดแล้ว ใส่เส้นก่อน อันนี้เส้นเสฉวนเด้อพี่น้อง
เส้นเสฉวนจะเป็นดำๆเนาะ
แม่น
เส้นดำๆใหญ่ๆคือเส้นลวดนี่ล่ะแข็ง
แม่น เอาใส่หมดแล้วบ่
ใส่เบิดโลด
อ่ะ
ต้มเทื่อเดียวเลย เอ้าก็เห็นเจ้าอั่น หมู่เจ้ากินอยู่อั่นกับลูกกับหยังอั่นใส่อ่าหม้อสุกี้
แม่นใส่หม้อสุกี้
ใส่หม้อกระทะไฟฟ้า อันนั้นตักกินไปกันกินมันเลยโอ้บรรยากาศเด้
แม่น
อันนี้เขาจะตักไอ้ใส่ถ้วย
แม่นแล้วเราตักใส่ถ้วย
อันนี้เขาตักใส่ถ้วย
อันนั้นเราก็ตักใส่ถ้วยคือกันคนคนละถ้วยตักไผตักมัน
ใส่ถ้วยแต่ว่าหั้นตักไผตักมัน หั่นล่ะบรรยากาศโอ้บรรยากาศคัก
แม่น
เหมือนกับกินอ่า ซี้นดาดเนื้อย่างเกาหลีนะ
แม่นแล้ว อันนี้เต้าหู้แผ่นแผ่นหนึ่ง
ห้าสิบบ่ สามแผ่นห้าสิบบ่
แผ่นหนึ่งยี่สิบบาท
แผ่นหนึ่งยี่สิบบาท
เออบ่แม่น แผ่นหนึ่งสิบบาท แผ่นหนึ่งสิบบาทอยู่หน้าด่านเขาขายสามแผ่นห้าสิบบาทเด้อพี่น้อง
เออสามแผ่นห้าสิบเพราะว่าเคยซื้อสามแผ่นห้าสิบ
แม่นเพราะว่ามินตาซื้ออยู่บ้านแผ่น
แผ่น
เงินเงินกีบเป็นห้าพันถ้าเงินไทยเป็นเงินสิบบาทเนาะพี่น้อง
อืม อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักลางคนก็บ่ใส่
แม่นลางคนก็บ่ใส่
แต่ว่าใส่นี่มันเป็นสีสันอีหลีเดะเนาะมันงาม
แม่นสีสันเดะ สี
อะบัดนี้รอให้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 นี่สุก
บัดนี้ รอให้เส้นเส้นสุกเส้นเปื่อยจักหน่อย
เส้นสุกก็ใส่ผักผักยุบใส่เลยเนาะ
เราก็ใส่ผักใส่ลูกชิ้นใส่เห็ด แม่น
อืม
เป็นตาแซ่บเดะมื้อนี้
รอนิดหน่อยครับพี่น้อง
มาบัดนี้เราก็มาใส่เห็ด ใส่เห็ดเข็ม แล้วก็ใส่ลูกชิ้นไปเลย มื้อนี้เราจะใส่ลูกชิ้นนำ แต่ละเทื่อเราบ่บ่ได้ใส่ลูกชิ้นใส่แต่ตีนไก่อย่างเดียว
แต่ว่าตัวนี้แซ่บพร้อม
แม่น
แต่ลูกแต่ลูกชิ้นแต่ไส้กรอกก็
แม่นแล้ว
แซ่บเลย นึ่งข้าวไว้พร้อม
แม่น เราก็สิใส่
แล้วก็
ผักพร้อมเลยล่ะ
ใส่ใส่ลงไปเลย
แม่น
พอดีผักเปลี่ยนสีก็เอาโลดเนาะ
แม่น
พร้อมลุยกันเลยพี่น้องเอ้ย
ป๊าดโถบักแซ่บๆเบิ่งแหม
อื้อหือ
เบิ่งแหมมื้อนี้ ตีนไก่อู้
คิดฮอดเด็กน้อยเนาะ
แม่น ใส่ผักเข้าไปบัดนี้ เอ้าเหี่ยหมดแล้วบัดนี้ ชามน้อยโพด
เดี๋ยวผักมันก็จะยุบลงไปเนาะ
แม่น ถ้าผักยุบ กินได้
ผักยุบก็ตักกินได้เลย กินสองรอบพุ่นล่ะครับสองคนนี่กินบ่เบิดดอกเทื่อเดียว แต่ว่าก็กินกินให้อิ่มเนาะเพิ่นว่า
กินไปเรื่อยๆ
อ่า กินสมอยากปากสมเขียดว่าติเพิ่นว่า
อืม
<laughs> ก็บ่แม่นกินสมอยากปากสมเขียด
พ่อใหญ่กินแล้วติดเด้พี่น้อง
ติดกินแล้วติดใจ
<laughs> กินแล้วติดใจ
อ่าบางอย่างก็กินบางอย่างก็ติดใจบางอย่างก็
บางอย่างก็บ่ติดว่ะ
อ่าบ่ติด มันก็มันก็แล้วแต่เดะ
เนาะ
มันก็แล้วแต่แต่ร้านแล้วตั้งแต่อั่นฝีมือแล้วตั้งแต่คนเฮ็ดถ้าคนเฮ็ดใส่ใจมันยิ่งจะแซ่บ
แม่นแล้ว แม่น อันนี้ข้อยใส่ใจเฮ็ดเด้
<laughs> ร้านตำบักหุ่งร้านขายตำบักหุ่งร้านปิ้งไก่ร้านก๋วยเตี๋ยวมีหลายร้านนี่ครับลางร้านก็ได้ขายลางร้านก็เบิ่งหมู่อยู่ซื่อๆเนาะ
แม่น
คือจั่งที่เราไปตลาดนัดมื้อวานบ่ อั่นมีร้านหนึ่งโอ้ยคนบ่เข้าไปร้านเราจักคน ไล่แมงวันอ้อมร้านอยู่ <laughs>
อือฮึ
เรายังได้ท้วงอยู่เนาะเอ้า
อันนั้นเขาเฮ็ดอิหยังวะ
อ่าเนื้อย่างเกาหลี
เนื้อย่างเกาหลี
ขายเนื้อย่างเกาหลีกิโล
มันจะขึ้นกับแจ่วกับพี่น้อง
ขึ้นกับแจ่วกับอิหยัง
เราเราเฮ็ดแจ่วแซ่บมันก็แซ่บ
อั่นเพิ่นอั่น จัดร้านงามโพดคนเลยบ่กล้าอั่นเข้าไป
บ่มันหรูหราโพดว่ะ
ลางลางลางเทื่อบางบางอย่างเนี่ยความหรูหราก็ มันมันคนละ คนละคนที่จะเข้าอยากเข้าไปนะ
แม่น
เป็นตาโอ๊ยสะอาดเป็นตาคันย่างบ่ถอดเกิบมันเข้าร้านเขาเจ้าได้บ่ประมาณนั้นนะ
<laughs>
<laughs> แม่นบ่
ป๊าโถเต็มหม้อมาเลยพี่น้อง
โอ๊ยคักมาเบิ่งครับพี่น้องอาหารเช้าของเราวันนี้ บู๊ยคักแท้ว่ะ
เสฉวน
อือ โอ้โฮ
พี่น้องถ้าผู้ใดบ่เคยชิมเสฉวนเนาะแวะมาได้เด้อ
ว่ามากินนำเราได้เลยครับแต่ว่าคันว่าสิมาก็แจ้งล่วงหน้าเด้อเดี๋ยวจะข้ามไป
แม่น ถ้าไปซื้อ
ข้ามไปซื้อบ่บ่ไปซื้อไกลดอกก็สิไปซื้ออยู่ด่านนี่ล่ะเพราะว่า คันถ้าบ่มีธุระไปอย่างอื่นเนาะ
แม่น อือ
สุดยอดนี่ครับ
สุดยอดแซ่บหลายเบิ่ง
อ่ายังบ่ทันได้กินก็
กินน้ำลายก่อนเนาะ
น้ำลายน้ำลายไหลเลยครับ
<laughs> กินน้ำลายก่อนแล้วเนาะมาเราจะมาชิมเบิ่งดู
ข้าว ข้าวข้าวเช้ามื้อนี้อะ
ชิมเบิ่ง
เสฉวนฝีมือมินตรานะครับ มินตราสาวลูกติด คิดฮอดไอ้น้องเหมยน้องตุ๊ดเนาะ
เหมือน
อ่า
แม่น
คิดฮอดหลานคิดฮอด ซุคนอยู่ทางอ่าสปป.ลาวนะครับผม
แม่น เราจะใส่อันนี้หน่อยหนึ่งก่อนคือว่าจาง
ก็ รสดีใช่ไหม
แม่น
ใส่รสดีเข้าไปนะครับ อ่าด้วยภาระ
บ่ได้ใส่เกลือเด้อใส่แต่รสดีกับผงชูรส
อาแล้วก็แจ่วของมัน
แม่น
ทำมาหากินช่วยกันทำมาหากินนะครับพี่น้องมินตามาอยู่ทั้งพี่ก็ได้นะครับ อยู่ไสก็คือกันละเนาะอยู่ไสก็
อยู่ไสเราก็ได้เฮ็ดคือกันแหละ ทำมาหากินแหละ
ทำมาหากินเหมือนกัน
ถ้าเราบ่เฮ็ดหยังมันสิได้กินอยู่วะ
แม่นเราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอันนี้ก็บ่แม่นว่าเอ่อมาอยู่อ่าซื่อๆล้าๆแล้วก็อ่ามีการมีงานเฮ็ดคือกันการงานเฮ็ดอยู่ไสล่ะเฮ็ดอยู่เรือนเรานี่แหละเนาะ
แม่น
เฮ็ดอยู่นี่แหละครับงานตรงนี้ก็คืองานเป็นเป็นที่ทำงานนะครับก็ได้ได้เปรียบหมู่
ตอนนี้เราเฮ็ดหยังก็คืองานเดะ
<laughs> ถ่ายคลิปถ่าย YouTube ก็คือคืองานอีกอ่าชิ้นหนึ่งเนาะครับพี่น้องช่วยกันสนับสนุนเด้อนะครับกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์
แม่น ฝากกดไลก์กดแชร์ช่องแหน่เด้อฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ
คอมเมนต์เข้ามาเนี่ยเด้อครับผม หนึ่งคอมเมนต์มันมีความหมายมากๆหนึ่งหนึ่งไลค์มันมีความหมายมากๆนะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
นี่คือตอนมื้อนั้นเนาะ
อ่ะ
อ่า มื้อ มื้อก่อน ก่อน ก่อนสิมาน่ะ
อ่า
ข้อยไปซื้ออัน เอ่อ ข้าวปุ้นร้อนเมืองลาวเนาะ
ข้าวปุ้นฮ้อน
พอดีเทมา
เออ
ถ้วยของข้อยหั้นมันมีของแถมพร้อมเดะ
เอ้ามันมีของแถม
แม่น
ปาดเออกันงอๆบ่
แม่น จักแม่นแมงอิหยังพู้นแหละ
ปาดเถอะ โอ้แม่งบ่
แม่น
บ่นึกว่าเจ็ดงอๆ
บ่แม่นเส้นงองอ <laughs> ของแถม
<laughs>
ของแถมอันเป็นแบบแมง
โอ้มีแมงก็ก็เลยบ่กินซ้ำ
บัดบัดนี้ กินก็ตักออกแม่เห็นข้อยบ่เห็นเนาะ
อา
แม่เป็นคนเห็นทีนี้
อา
อีแม่ก็เลยบอกลูกว้ายลูก ลูกก็บ่ บ่กินผักเด้อใจกินแต่เส้นมันว่าเดีย
อา
ลูกว่าย้าน ย้านของแถมว่าซั้น <laughs> ก็พากันหัวว่ะ
<laughs>
นะ สุกแล้วเด้นี่ก็ได้
เอา เอาสุกแล้วเอา
แม่น
ก็สิไปนั่งกินกันนะครับ
แม่นคลิปนี้
อ่า ฝากไปทางช่องเอ่อปู่กับหลานน้อยเด้อครับพี่น้องช่องของเฮานี่แหละช่องปู่กับหลานน้อยก็ได้นะครับอ่ากินข้าวเว้ากันเนาะครับทางช่องปู่กับหลานน้อยสำหรับคลิปนี้
แม่น แม่น สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ ฝาก
ครับ
กดติดตามช่องมินตราสาวลูกติด ฝากกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด้อ
ครับ
คลิปนี้ก็คงลาไปก่อน สบายดี
ครับสวัสดีบ๊ายบาย